สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาถึงที่เวิร์กช็อปที่ 4 กันแล้วนะครับ จากเวิร์กช็อปที่ 3 นั้น เราได้ใช้ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ในการที่เราจะรู้ว่าตัวต้านทานนั้น เราหมุนแล้วเราส่งค่ามอนิเตอร์ Serial Monitor กับ Pot Monitor เป็นอย่างไรแล้ว สัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้ตัวต้านทานนั้น ปรับความถี่ของหลอดไฟ LED ตัวนี้ครับ หลอดไฟ LED คือหน้าตาตัวนี้นะครับ หลอดไฟ LED วิธีการทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือว่าอย่างที่บอกคือว่าขาบวก LED ขาบวกตรงนี้ ขาบวกต่อกับตัวต้านทาน ส่วนขาลบนั้นไปที่กาวครับ แต่ทีนี้ถ้าเราดูดีๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่า จากเดิมขาลบตรงนี้ ที่เราจะต่อยิงตรงมาที่กาวแบบนี้ อันนี้คืออดีตนะครับ แต่เราไม่ได้ทำแบบนี้ครับ เนื่องจากมันจะต้องมีการผูกค่ากับตัวต้านทาน เพราะฉะนั้นดังนั้นขาลบของ LED เดิมนะครับ เราจะมาต่อที่ขาลบของตัวต้านทานครับ เป็นแบบนี้ นี่นะครับ แล้วเอาขาลบจากตัวต้านทานนี้นะครับ ต่อไปที่กราวของบอร์ดครับ นี่คือทริคของงานตัวนี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันครับ โค้ดเหมือนเดิมครับ สิ่งที่เพิ่มก็คือว่าเราจะเพิ่มตัว pin mode D6 ก็คือเป็นคำสั่งในการเรียกใช้ LED ครับ เพิ่มตัวนี้เข้ามาแล้วก็อันนี้ก็เป็นคำสั่งเดิมครับ ในการ LED เปิดปิดติด โอเค ก็ตอนนี้ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เราไปดูกันนะครับ นี่ครับ ตัวอย่างผลลัพธ์ครับ พอเรามีการหมุนตัวต้านทานหลอดไฟ LED ก็จะกระพริบครับ กระพริบตามความถี่ตัวค่าสัญญาณตัวต้านทานที่เราส่งมาครับ ยิ่งจะกระพริบช้าหรือกระพริบเร็วอยู่ที่เราหมุนครับ อย่าไปจำนะครับว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนหมุนขวาแล้วเราหลอดไฟกระพริบทำไมเพื่อนหมุนซ้ายแล้วหลอดไฟเรากระพริบ อย่างที่บอกครับว่ามันอยู่ที่ว่าเราต่อแบบไหน ซ้ายหรือขวาอันไหนที่เป็นกาวครับ การ apply นะครับ สามารถ apply ดังนี้ครับ เราสามารถใช้หลอด 2 ตัวครับ ในการหมุนเพื่อที่จะให้ค่ามันส่งได้ครับ อันนี้คือโจทย์ที่ apply ขึ้นนะครับ จะเป็น 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวได้หมดครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ หลอดไฟใช้ 2 ตัว แต่ตัวต้านทานเราใช้ตัวเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวต้านทาน 2 ตัวนะครับ ตัวเดียวได้ กรณีหลอดนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ